มีสามแบบนะคะ อันนี้เป็นแบบหน่อนะคะ เป็นแบบหน่อนี้ค่ะ ซีกเนาะ เป็นแบบหน่อค่ะ ถุงใหญ่อันนี้ ถุงใหญ่นะคะ อันนี้เป็น500กรัมค่ะ500กรัมหรือว่าครึ่งกิโลนะคะ มีครึ่งกิโล อันนี้แบบสี่เหลี่ยมลูกเต๋าค่ะ แบบสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะ อันนี้แบบสี่เหลี่ยมลูกเต๋า อันนี้2ขีดค่ะ2ขีดนะคะ น้ำหนัก200กรัม นี่คือแบบ2ขีด อันนี้สี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ แล้วก็แบบนี้เป็นแบบแกงนะคะ แกงเห็ดนะ แกงเห็ด อันนี้ถุงละ10บาท ถุงละ10บาทนะคะ นี่ค่ะ